สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาใช้เปลือกไข่ เพื่อที่จะเอาไปใส่ต้นไม้หรือว่าทำปุ๋ย แต่ว่าไม่ได้เป็นการใช้เหมือนกับใช้ปุ๋ยทั่วๆไปนะคะ เพียงแต่ว่าการนำเปลือกไข่ไปใช้กับ พืชผักของเราเนี่ยใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด ส่วนมากคนจะเอาเปลือกไข่เนี่ยไปบดๆแล้วก็ไปใช้โดยตรง แต่ป้ากิ๊กเอามาผสม กันกับ น้ำหมักตัวหนึ่งที่เราหมักไว้นะคะ หรือว่าปุ๋ยนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือปุ๋ย อาจจะเป็นฮอร์โมนนมสด หรือว่าฮอร์โมนที่ทำจากไข่สด ก็ได้นะคะ เวลาใช้เราใช้รวมกันแล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดก็คือผลผลิตของเขาเนี่ยจะเห็นเด่นชัดเลยค่ะ คล้ายๆกับว่าเร่งดอกเร่งผลติดดอกติดผลดี ขั้วเหนียว แล้วก็ติดผลดกนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือเปลือกไข่ที่เรากินนะคะ ล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้นะคะ ถ้าไม่ล้างก็คือเวลาเราต่อยไข่เสร็จเนี่ยให้เอาไปตากแดดทันทีเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีผลเราไปล้างเอาบางคนเขาก็คิดว่าต้องล้างตลอด ไม่จำเป็นต้องล้างตลอดถ้าเราทำเสร็จแล้ว เรามีกระจาดใบหนึ่งนะคะ ตากแดดอยู่ข้างบ้านหลังบ้าน ให้ได้รับแสงแดดทั้งวัน พอต่อยไข่เสร็จเราก็เอาไปโยนไว้ พอเขาแห้งภายในวันนั้นก็เก็บเพราะช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ถ้าวันไหนฝนตกเราก็ตากผึ่งไว้ในร่ม แต่พอมีแดดเราก็ออกตากแดดในกระจาดใบนั้นแล้วก็เอามาเก็บไว้ค่ะ ที่เขาล้างก็คือกัน กันไม่ให้ไข่ที่หลงเหลือในเนี้ยเน่า แต่ถ้าเราเอาไปตากทันทีเลยนะคะ ก็จะไม่เน่านะคะ ตากทันทีแล้วเขาก็จะแห้ง ไข่ขาวๆก็ใช้ประโยชน์ด้วยกันกับเปลือกไข่นี่แหละก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ทีนี้การนำมาใช้ของเราเนี่ย ส่วนมากทั่วๆไปเขาก็บางทีเขาก็จะมาขยำขยำอย่างนี้ก็ไปโรยต้นไม้ การที่เราขยำหยาบๆอย่างนี้นะคะ เอาไปโรยต้นไม้ ต้นไม้ก็ จะได้รับประโยชน์น้อยที่สุด กว่าเขาจะย่อยสลาย ไปนะก็ใช้เวลานานมากๆนะคะ แต่ประโยชน์ของเปลือกไข่ที่หยาบๆอย่างนี้ ถ้าเอาไปโรยโคนต้น ผักของเราพริกมะเขือ หรืออะไรก็ได้ที่เราปลูกนะคะ ประโยชน์โดยตรงของเขาก็คือกันมดกันแมลงที่จะไปไต่ไปตอมโคนต้นของเราหรือ หรือว่า ขึ้นไปบนต้นพริกต้นมะเขือนำเพลี้ยนำอะไรขึ้นไปไว้บนนั้นนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็ดีค่ะ ป้องกันเพราะว่าพวกมดพวกอะไรเนี่ยเพลี้ยนะเขาไม่ชอบกลิ่นของเปลือกไข่เนี่ย นะคะ อันนี้คุณค่าของเปลือกไข่ก็คือมีพวกแคลเซียมนี่แหละ แต่ว่าสรรพคุณนะ เขาจะไล่มายืดยาวเอาเป็นว่าเขามีแคลเซียมนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรง แต่ว่าพวกมดพวกแมลงต่างๆไม่ชอบเราก็เอาไปโรย แล้วสูตรนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ เราก็หาใบ อันนี้เป็นใบสะเดานะคะ เอามาตากแห้ง เก็บใส่ถุงไว้ แล้วก็เวลาจะใช้เราก็เอากำมาผสมกับเปลือกไข่เนี่ย ขยำขยำหยาบๆแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาไปโรยไว้โคนต้น เดี๋ยวเราก็จะไปโรยกันนะคะ โคนต้นพริกมั่งมะเขือมั่ง กันมด กันมดกันแมลงเพลี้ยอะไรต่างๆ เข้าไต่ตอมขึ้นไปบนโคนต้น อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ไข่ที่จะใช้วันนี้นะคะ ควรจะเป็นไข่ที่ป่นหรือว่าโขลกหรือว่าปั่นให้ละเอียดอย่างนี้นะคะ การที่จะปั่นให้ละเอียดอย่างนี้ ถ้าเป็นครกก็ต้องเป็นครกหิน ก็จะดีที่สุด ถ้าเป็นเครื่องปั่นก็อย่างนี้นะคะ ป้ากิ๊กจะปั่นให้ดู แล้วก็กำบี้บี้เขาสักหน่อยนึงเนี่ยใส่ลงไป ถ้าใส่เป็น เป็นลูกๆก็จะได้ปริมาณที่น้อย ประมาณนี้นะคะ เราก็เอามาปั่น ป้ากิ๊กจะบอกว่าถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นที่ใช้ในครัวอยู่เครื่องเดียวก็ใช้ครกโขลกเอาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้คนในบ้านไม่พอใจเอาเครื่องปั่นมาปั่นไข่ แม้ดูคลิปป้ากิ๊กแล้วก็ทำตามเอาเปลือกไข่มาปั่น เดี๋ยวคนในบ้านบ่นด่าป้ากิ๊ก พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานเข้ามาเอาอะไรเครื่องปั่นเข้ามาปั่นเปลือกไข่ เดี๋ยวเครื่องเขาจะพัง <laughs> ถ้าใครมีเครื่องเดียวก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะ เจ้าของเครื่องก่อนนะ ที่คนซื้อเครื่องว่าขออนุญาตปั่นเปลือกไข่ได้ไหม ถ้าเขาไม่ให้ปั่นก็ใช้ครกโขลกนะคะ ของป้ากิ๊กเครื่องปั่นมีสองตัว ตัวนี้เป็นตัวเก่าป้ากิ๊กก็เอามาใช้ทำปั่นเกี่ยวกับอะไรในสวนได้ ส่วนอีกเครื่องนึงซื้อใหม่ก็จะเอาไว้ใช้ในครัวค่ะ ไม่มีใครด่าป้ากิ๊ก ป้ากิ๊กซื้อเองทำเองอันนี้ <laughs> อ่ะปั่นเลยนะคะเราดูละเอียดแล้วก็พอค่ะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะ กระบอกที่เราใช้ปั่นเนี่ย เขาจะเกิดแรงดึงดูด ดูดแน่นมากเลยค่ะ จะดึงออกยากต้องปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าดึงทันทีเลยก็จะดึงยากหน่อย หมดเนี่ยออกแน่นมากเลยค่ะ เราต้องปล่อยไว้สักพักหนึ่ง เครื่องจนเก่ามากแล้ว ป้ากิ๊กก็มาใช้ในทำเกษตรนี่แหละ ปั่นสารพัดที่อยากปั่นทำน้ำสะเดา ทำน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า ออกแล้วนะคะ ต้องปล่อยแป๊บหนึ่ง เนี่ย เห็นไหม ควันขโมงเลย เราก็ อ่ะ ปั่นใส่กระบอกไว้ ทีนี้วิธีใช้นะคะ เราก็จะตักใส่แก้วประมาณสักหนึ่งแก้วต่อน้ำ สิบลิตร หรือว่าหนึ่งบัวรดน้ำใหญ่ๆนั่นแหละ ประมาณสิบลิตรนะคะ ใครจะเอาเปลือกไข่มาจากไหนหวัดไหว มีน้อยก็ใช้น้อย ครึ่งแก้วก็น้ำห้าลิตรนะคะ ถ้าไม่ได้ปลูกเยอะ เดือนหนึ่งก็ใส่สัก สองครั้ง รดให้เขาสองครั้งก็พอแล้ว สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องใส่บ่อย ป้ากิ๊กก็จะใส่น้ำ สิบลิตร หนึ่งบัวรดน้ำ นี่นะคะ ตวงมาไว้ละ ใส่ลงไปเลย ทีนี้การที่เราจะ ทำให้ได้ผลดี เราก็ใช้คู่กับตัวนี้ค่ะ ที่ป้ากิ๊กบอกนะคะ ฮอร์โมน นมสด หรือว่าฮอร์โมนไข่ แต่ตัวนี้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ ป้ากิ๊กทำไว้ ใช้นมห้ากล่อง อัตราส่วนในคลิปย้อนไปดูมีนะคะ การทำนมกล่องหนึ่งน้ำตาลหนึ่งช้อน นมเปรี้ยวหนึ่งช้อน แค่นั้นแหละค่ะ คนให้เข้ากัน เราก็จะใส่ น้ำสิบลิตรเนี่ย อันนี้ก็เป็น หัวเชื้อหัวนม ก็ใส่สักประมาณสองช้อนก็พอนะคะ จุลินทรีย์ในนี้มีเป็นล้านๆตัวเยอะแยะ ไม่ต้องใส่เยอะ เรามองไม่เห็น เราก็คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปรดค่ะ ให้เข้ากันดีๆ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้เอาไปโรยโคนต้นให้เขา กันมดกันเพลี้ย ไปเลยค่ะ เราจะมารดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เปลือกไข่ที่ปั่นอย่างละเอียดก็จะได้น้ำออกมาสีขาวๆอย่างนี้พร้อมกับ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ตัวนี้เราก็จะโรยลงไปเลยอันนี้ นี่นะคะ ถ้ามีหลายๆกระถางก็ทำเยอะๆพอดี ป้ากิ๊กทำให้ดูแค่นี้เองค่ะ ถ้ามีกระถางเยอะๆหลายๆใบก็ทำให้มากๆเนี่ยมดแมลงเขาได้กินพวกนี้ก็จะไม่มา มาใกล้ละมาแค่นี้เห็นไหมคะเนี่ยมาละมดตัวเล็กๆเนี่ย ชอบมาไต่มาตอมอย่างเงี้ย ขนเพลี้ยขึ้นไป อันนี้เอาใส่ให้ไข่มั่ง เราก็มารดกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าการใช้สารพัดอย่างอย่างป้ากิ๊กเนี่ยตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่งมันก็มีผลดีนะคะ ทำให้ผักของเราเนี่ยออกดอกติดดอกติดผลปลูกแล้วไม่เสียแรงไม่เสียเวลา ก็มีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะปลูกพริก ติดดอก ติดผลแล้วก็หลุดร่วงนะคะ ไม่ติดผล เป็นมะเขือเป็นพริกก็มีแต่ใบ ป้ากิ๊กก็บอกว่าต้องบำรุง ทีนี้ก็จะให้ดูนะคะ การบำรุงบ่อยๆตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่ง ในสวนเนี่ยได้ผลไหมเดี๋ยวที่เหลือก็จะรดต่อนะคะจะได้ไม่เสียเวลา เราปลูกแล้วนะคะเขาให้ผลผลิตแล้วเราก็เก็บกินไปเรื่อยๆป้ากิ๊กเก็บทุกวันเลยค่ะ เก็บไปไว้เพราะว่าถ้าไม่เก็บเขาก็จะแก่แล้วมีบางลูกเมื่อกี้มาดึงกระถางเห็น ดูไม่หมดก็จะแก่ทิ้งนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้ว กี่ลูกก็เก็บไปเอาไปไว้แล้วก็ อันนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงก็เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ตั้งหลายลูกแล้วยังไม่ได้กินเลยค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเปราะก็ออกลูกอยู่อย่างเงี้ย มีเยอะแยะนะคะก็มีอยู่ทุกจุดเก็บไปเรื่อยป้ากิ๊กจะให้ดูว่าการที่เราดูแลเขาเวลาเราเก็บกินนะคะ บำรุงเขาเขาก็จะออกดอกอย่างนี้นะคะ ออกดอกเนี่ยค่ะ ออกอย่างต่อเนื่องก็มี ผลผลิตให้เราเก็บกินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่บำรุงเขา เขาก็จะหยุดชะงักเลยค่ะเนี่ย ก็จะเริ่มมีดอก เนี่ยไปปลายเขาก็ติดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดอกล่างดอกเล็ก เนี่ยมีทุกข้อ ถ้าเราบำรุงดีๆเราก็จะมีผักไว้กินนะคะ มาดูพริกค่ะ พริกนะคะออกดอกขาวเต็มไปหมดแล้วก็ดอกหลุดร่วงแล้วก็ติด ติดนะคะก็จะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยเขาก็จะติดขึ้นมาหมดค่ะ มองไม่เห็นแต่ว่าติดหมดแล้วนะคะแล้วก็ป้ากิ๊กก็มาดึงมาเก็บไปกินเรื่อยค่ะต้นเดียวป้ากิ๊กพอกินแล้วเพราะว่าที่บ้านกินไม่เผ็ดกินไม่เยอะ ใส่นิดๆหน่อยๆติดค่ะไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเป็นดอกแล้วก็ติดไปอย่างเงี้ย ไม่พลาดนะคะถ้าเราดูแลเขาดีๆแต่ถ้าปลูกอย่างเดียว ไม่ให้ปุ๋ย ไม่ให้ฮอร์โมนเขาก็จะไม่มีลูกเห็นไหมคะ อันนี้ต้นต้นนี้ปลูกทีหลัง ยังไม่ได้เก็บเพิ่งจะให้ผลผลิต นี่ค่ะดอกเขาก็เรียงกันมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีลูก เห็นไหมคะ ติดหมดแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วง มีดอกก็มีดอกทุกช่อเลย อันนี้มะเขือเปราะเห็นไหมคะ ก็มีทุกจุดนะคะดอกทุกจุดทุกข้อของเขา ถ้าเราบำรุงดีๆดูต้นมะเขือของป้ากิ๊กนะคะ ปลูกในกระถางเห็นไหม ความสูงถึงคางป้ากิ๊กเลย <laughs> ใครไม่ได้ปลูกก็ไปปลูกดูนะคะ พริกมะเขือแล้วก็บำรุงอย่างที่ป้ากิ๊กพาทำบำรุงช่วงที่ออกดอกออกผลนะ ตอนที่ยังไม่มีดอก ให้ฮอร์โมน เกี่ยวกับให้ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจน ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยน้ำหมัก น้ำหมักจากในครัวของเรานะคะ ผักผลไม้ที่เราหมักรวมๆกันไว้ เน้นผัก ก็จะให้ปุ๋ยไนโตรเจน พอออกดอกปุ๊บก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าไม่มีเปลือกไข่ก็เป็นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ ไม่มีสองตัวก็ปุ๋ยเปลือกไข่ก็สลับกันค่ะ ตัวไหนตัวหนึ่งสลับกันไปเรื่อยๆก็จะมีผักให้กินไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ